สวัสดีแฟนคลับยาโลทุกคนเด้อจ้า เขียวหวานชาแนลก็อยากสิให้เบิ่งให้แย่ง วิดีโอตาฮักตาฮักหวานหวานๆของธัญญาอาสยาม กับอาโลเด้อจ้า เชิญรับชมกันเลยจ้า
ผมพูดถึงกันพี่เห็นใส่วันเกิดเนาะสงสัยแฟนพี่อยากได้เสื้อคู่มั้งพี่ต้องสั่งเซตไฟเบอร์สั่งเซตกันแดดแล้วก็เซรั่มอีกเซตใหญ่เซตหนึ่ง พี่ได้เสื้ออีกตัวหนึ่งใส่คู่ไปเลย เสื้อสวยมาก กินหม่าล่าใส่มาม่าครับ สั่งเซรั่มกันแดดแล้วค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ๆที่ ผมแนะนำนะ พี่ๆที่กินไฟเบอร์ แบบกินแบบ กินยาวๆแบบกินเยอะๆกินตลอดเวลานะ เยอะๆกินตลอดเวลาตัวที่ออกมา แบบกินแบบยาวๆกะจะกินแบบตลอดไปเลยนี่ไงหรือว่าคนทางบ้านกินไฟเบอร์ ผมบอกว่าพี่เปิดบิล เปิดบิลแล้วก็ กินเองอย่างเงี้ย มันจะได้ถูกกว่า โนครับพี่กดตะกร้าสอง สองเซตได้เสื้อแถมไหม เนี่ยคน คนอยู่แถมเสื้อก็ไม่อยู่ไง แต่จริงๆ แต่จริงๆก็แถมนะ แถมไหมหรือว่าไม่แถม ไม่รู้ต้องถาม ถามย่า ว่าเขาอยากให้อยากให้เป็นแบบ แถมเสื้อแบบการแบบโอนอย่างนี้ ถ้าเสื้อสี่ร้อยห้าสิบคูณสองน่าจะได้นะผมว่าน่าจะได้นะ เพราะว่ามันก็เก้าร้อยเหมือนกัน แต่ว่าพี่น่าจะสะดวกไปทางเนาะ ไม่ไม่เป็นไรพี่สั่งของเซตไปเลยเพราะว่าพี่กะจะกินอยู่แล้ว แต่บางที แต่บางทีทำแบบนี้ บางทีก็แถมเสื้อ นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ลุ้นลุ้นมันจะได้สนุก <laughs> สั่งแล้วค่ะรอรอของคุณครับ เฮ้ยนี่นี่นี่ ไฟเบอร์ตัวจริงสวยมากใช่ตัวจริงสวย นี่หมายให้ที่แบบกินตลอดยาวๆนะ ปวดบินมากินเองเชื่อผม แบบกินทั้งครอบครัวอย่างเงี้ย ฮัลโหลแกล้งพี่ต้องรับรู้รับของใช่ไหม เขาไม่แกล้งพี่สั่งของเซ็ตเหรอ ลองดูลองดู ต้องลุ้นต้องลุ้นนะ เชื่อผม ตอนตอน ตอนเย็นสามร้อยคนอยู่เหมือนเดิมแล้วตอนเที่ยงเนาะ คนทำงานใครอยากฟังเรื่องอะไรบ้างไหมวันนี้ ถ้าแถมเสื้อจะให้เป็นที่แถมเสื้อเลยถ้าเอาชุดอื่น เดี๋ยวอาจจะเป็นปลายทางนะ เนาะ ต้องรอ ถ้าไปถ่ายคอนเสิร์ตครับ รีบสั่งนะครับแถมชุดแถมเสื้อมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวตัวจริงมาถ้าเสื้อหมดก็ไม่ได้แถมนะ ไม่ได้แถม ถ้าเสื้อหมด รีบสั่งตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าเราจะไม่ทำอีกแล้ว รูปบางทีเราก็จะไม่ได้ทำขึ้นมาอีก limited ก็คือ limited นะครับ เราจะหาของอื่น อย่างเดียว ของอื่นที่มาให้ โปรหกหกนี่พี่คุ้มมากเลยนะ โปรสามหกเนี่ย ใครมีเพื่อนบอกเพื่อน นะครับ รอดูรอเอฟ ผู้ไทยคล่องกว่าบ้านเราอีกเนาะ มาม่า เดี๋ยวตอนนี้ก็กินไฟเบอร์อีกเพราะว่ามันเป็นน้ำมันนะมาล่า น้ำมันเยอะ ฟังต้องผีครับ ผีไหน มา เมื่อวานเราพูดถึงไหนนะ ขยับออกก่อน มา วันนี้ มาขายเซรั่มกันก่อน นี่เว้ยเยอะเบือง เราก็ทาไง <laughs> นี่พี่นี่คือเซรั่มของเรานะครับ ใครที่เป็นสิวนะครับแนะนำนะครับ ใครที่เป็นสิวเป็นสิวอุดตันเป็นสิวอักเสบเป็นสิวพดหรือว่าเป็นสิวที่เกิดจากแมสนี่ตัวนี้เลยครับ เห็นผลแน่นอน ไม่ผิดหวังนะครับพี่สั่งไป ใครที่ไม่มีสิวก็เน้นเรื่องหน้าใสนะครับหน้าใสแบบหน้าใสเลย ไม่มีสารสเตียรอยด์ ไม่มีน้ำหอมนะครับไม่มีน้ำหอมไม่มีสารสเตียรอยด์คุณภาพจากใบบัวบกของเกาหลีจากว่านหางจระเข้จากน้ำมันซาแล้วก็จากแตงกวานะครับ นี่สารสกัดของมันนะ นี่แนะนำใครอยากหน้าใสอย่างนี้ไม่มีสิวอย่างนี้แนะนำเลยนะครับเอย่าเซรั่มเพราะว่าเราใช้ทุกวัน อาโร่เป็นคนใช้ทุกวันใช้เองเลยธัญญาก็ใช้เห็นไหมธัญญาแต่ก่อนมีสิวนะ มีสิวตามตรงนี้เยอะนะ แต่อย่างวันนี้ ตัวจริงเรามาเราก็ใช้ทุกวันทั้งตัว test ตัว test ที่ว่าเอามาเป็นตัวจริงนี่แหละใส่มาทุกวันทุกวันทุกวัน ใส่มาจนแบบหน้าใส แป้งก็หน้าใสเห็นไหมครับ แป้งจนแบบ ทาเยอะๆเซรั่มหน้าใสเลย คุณภาพมันดีมากนะ